Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราก็มีประเด็นเด็ดประเด็นร้อนอีกแล้วครับ ที่เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของเกม League of Legends Wild Rift ครับ ที่ตอนนี้นะครับเหมือนทุกอย่างนั้นกำลังจะดูดีเลยครับผมมีการจัดการแข่งขันเงินรางวัลรวมกว่า ห้า ล้านบาท ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเงินรางวัลที่สูงมากๆ แต่ว่าตอนนี้ครับผมยอดคนดูยอด engagement นั้น กลับไม่เป็นไปตามที่คิดครับ จนมีคนใน community ออกมาโพสต์ว่าตอนนี้นะครับผมตัวเกมกลับมาน่าห่วงอีกครั้ง แล้วก็ช่วยกันหาเหตุผลว่าทำไมผู้เล่นเกม League of Legends Wild Rift ถึงไม่ดูแข่งกันแน่ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเรียกได้เลยว่าดราม่านี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับผมรบกวนเพื่อนๆทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับกับสปอนเซอร์ที่คอยดูแลเราครับอย่าง Double P Shop เว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเติมที่นี่ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมเลยนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะครับ และเมื่อเติมแล้วนะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับ กับ Tengu Gaming Gear แบรนด์ gaming ของคนไทยโดยคนไทยนะครับ สามารถเลือกซื้อเก้าอี้สุดราคาถูกแต่คุณภาพโคตรดีนะครับ หรือว่าจะเป็นโต๊ะ หรือว่าจะเป็นแผ่นรองเมาส์นะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าขับเจ้าของกันได้ พิเศษนะครับถ้าเกิดว่าใช้โค้ด Tengu X Jin ได้รับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะ กับ ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community กลุ่มเกม League of Legends Wild Rift ดีๆ ที่ไม่มีการแขวน กลุ่มนี้นะครับผมจะเป็นกลุ่มที่รวบรวมเหล่าผู้เล่นที่ไม่มีการแขวนเป็นที่ปรึกษาทั้งแนวทางการเล่นสังคมดีๆของเกม League of Legends Wild Rift อยู่ที่นี่นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปร่วมกลุ่มกันได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิป ทีนี้ครับเรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของดราม่าดังกล่าวกันดีกว่าครับ อยากให้เรารู้กันดีนะครับผมว่าตอนนี้นะครับได้มีรายการหนึ่งรายการนะครับที่เป็นรายการใหญ่มากๆ ในประเทศไทยที่มีการจัดนะครับนั่นก็คือรายการ ดับเบิลยู ซี เอส ที เอช สองพันยี่สิบสอง หรือว่า Wild Rift Championship สี่ ที เอส สองพันยี่สิบสอง นั่นเองครับ ซึ่งรายการนี้นะครับผม Riot ได้ทำการทุ่มเงินรางวัลนะครับที่มีเงินรางวัลรวมสูงสุดถึง ห้า ล้านบาทเลย ซึ่งการมาของรายการนี้นะครับทำให้ pro player หลายๆท่านนะฮะร่วมกันซ้อมทีมอย่างหนัก รวมถึงผู้เล่นหลาย ๆ ท่านนะครับที่มีฝีมือสูงเนี่ยก็จับมือกันไปแข่งในรายการนี้ เพราะผมขอบอกเลยนะครับว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ที่หนึ่งเนี่ยยังไงซะเงินรางวัลก็มีมูลค่าสูงมากๆเลยทีเดียวและถ้าเกิดว่าเราพูดมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับผมเงินรางวัลเยอะขนาดนี้เนี่ยยังไงซะทีมแข่งต่างๆ ก็ต้องมีเยอะแยะมากมายใช่ไหมล่ะครับและแน่นอนครับผมว่าทีมแข่งที่เข้ามาสมัครเยอะนะครับรวมถึงการชิงบัลลังก์การการชิงสล็อตนั่นนู่นนี่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นไปอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียว และถ้าเกิดว่าฟังมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับผมยังไงซะฝั่งทีมนักแข่งเนี่ยมีเพิ่มมาเยอะขนาดนี้ คนดูก็ต้องเยอะตามใช่ไหมล่ะครับแต่ผลปรากฏว่าคนดูรายการของ ดับเบิลยู ซี เอส ที เอส สองพั พันยี่สิบสอง นะครับปรากฏว่าไม่ได้มีเยอะเท่าที่ควรครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองในมุมของทางธุรกิจแล้วเนี่ยพูดตรงๆว่าอาจจะไม่คุ้มในการลงทุนก็เรียกได้ครับแต่ว่านี่ก็ถือว่ายังโชคดีนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเอาคนดูมารวมกันทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง YouTube และหลายแพลตฟอร์มที่รวมกันเนี่ยก็อาจจะตีไปประมาณเกือบหมื่นได้แต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับลองย้อนกลับไปดูในช่วงของ Horizon ครับเรียกได้ว่าคนดูนี่ร่อยหรอมากๆเลยแหละครับแต่ก็แน่นอนครับถึงแม้ว่าคนดูจะถูกเพิ่มเติมเข้ามาในปัจจุบันนี้แต่พูดตรงๆครับว่าคนดูก็ยังน้อยอยู่ดีถ้าเกิดว่าเทียบกับสเกลงานที่ได้ทำการจัดไปนั่นเองจนเรื่องนี้นะครับผมทำให้ผู้เล่นหลายๆคนนะครับเกิดความกังวลครับและแน่นอนครับผมว่าก็ต้องมีคนใน community ที่ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ฮะโดยก็มีคนโพสต์นะครับผมลงในกลุ่มสาธารณะที่มีคนติดตามกันมากกว่า หนึ่งแสน คนโดยโพสต์ดังกล่าวได้บอกไว้ว่าผมว่า Riot ทุ่มเงินแข่งปีนี้เยอะมากถ้ายอดไม่เป็นตามเป้าผมว่ารอบต่อไปหรือปีต่อไปเขาคงไม่ทุ่มแล้วเงินรางวัลรวมห้าล้านเยอะกว่าเกมดังหลายเกมมากแต่ยอดคนดูเท่าหมดและแน่นอนนะครับผมว่าก็มีคนมาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับโพสต์นี้นะครับผมได้รับความสนใจอย่างมากมีคนมาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ก็มีการพูดถึงต่างๆนานาพูดถึงเกม MOBA อีกหลายๆเกมที่อยู่ในตลาดพูดถึงว่าทำไมแนวทางของเกมมันถึงไม่ตอบโจทย์ข้อดีข้อเสียนั่นนู่นนี่เต็มไปหมดเลยครับมีการแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวแต่ว่ามีหนึ่งคอมเมนต์ครับที่เรียกได้ว่าครอบคลุมและผมเองเนี่ยชอบมากที่สุดเลยก็ว่าได้นั่นก็คือคอมเมนต์ของคนคนนี้ครับเขาได้กล่าวไว้ว่ายอดตามเป้าคือเท่าไหร่และใครเป็นผู้รับมอบหมายให้ทำในตอนนี้สัญญาของ อี เอส แอล กำลังหมดมีหลายค่ายทยอยอยากเข้าไปทำแทนมาดูที่จำนวนคนดูกับ partner ในทุกโซน อี เอส แอล น่าจะทำได้น้อยที่สุดไม่มีสปอนเข้าเลยในขณะที่โซนอื่นๆมีสปอนเข้าโซนอื่นๆทำการตลาดทุกช่องทางยิงโฆษณางานแข่งใช้ co-stream ซึ่งยอดคนดูรวมกันทุกช่องทางบางโซนไปได้ถึง หนึ่งแสน บางโซนไปได้ถึง หนึ่งแสน คนขนาดโซน เอ็น เอ ดินแดนที่หลายคนนั้นบอกว่าไม่เล่นเกมมือถือยอดวิวรวมทุกช่องทางยังได้ สองหมื่น ไม่นับกับ co-stream ด้วยนะสถิติที่ไม่รู้ว่าดีไหมวงเล็บนะครับว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับมีคนเล่นพนัน Wild Rift มากกว่าสามล้าน ไอ ดี พวกนี้ดูแข่งหรือเปล่าไม่รู้แต่การจะพนันก็ต้องน่าจะรู้จักทีมแข่งนักกีฬาและทีมคู่แข่งแน่ๆกลับมาที่ปัญหาของไทยแบ่งออกได้ชัดเจนคนเล่นไม่ดูแข่งทั้งรู้ว่ามีแข่งและไม่รู้ commu ไม่สนับสนุนงานแข่งผู้จัดไม่สนับสนุน community ไม่เกิดการแข่งขันเล็กๆการโฆษณาประชาสัมพันธ์ผิดพลาดไม่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายเลยสตรีมเมอร์ไม่สามารถจุดกระแสเกมได้เพราะคนไม่ดูสตรีมเมอร์การ co-stream ของไทยเลยไม่เกิดประโยชน์กิจกรรมกับคนดูไม่มีผิดกับ MOBA ทุกค่ายที่มียอดคนดูถึงตามเป้าแจกอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าเราสังเกตอย่างจริงจัง ผู้เล่น Wild Rift ส่วนใหญ่ไม่สนับสนุนการแข่ง Wild Rift ไม่ดู ไม่ตามข่าว ไม่แชร์กิจกรรม ไม่ร่วมกิจกรรม ถ้ามีของดีๆออก แล้วตัวเองไม่ได้ ก็จะออกมาโวยวายว่าไม่รู้ ไม่โปรโมท แต่ถ้าเกิดว่าตามข่าวสักนิดก็จะรู้แล้วว่ามี เพราะมักจะมีการประกาศในแข่งขันตลอด ดังนั้นปัญหาสำคัญที่ผู้จัดก็แค่ส่วนหนึ่ง แต่ผู้เล่นก็คือส่วนหนึ่ง ซึ่งในกลุ่มก็มีสมาชิกถึง หนึ่งแสน คน ถ้าดูแข่งแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะกระตุ้นอะไรได้บ้าง ถ้าดูแข่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สปอนเซอร์ก็อาจจะเข้า แต่ถ้าดูจากการแข่งในไทย คนดูคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเท่านั้นที่สนับสนุนให้ e-sport ของไทยไปต่อได้ ส่วนประชากรส่วนใหญ่ในกลุ่มคือพวกดราม่าไล่คนไปเล่นเกมอื่น ถ้านับก็เป็นประชากรที่ไม่จุดๆๆๆอะไรเอาเสียเลยซึ่งคอมเมนต์นี้นะครับผมก็มีการกดไลค์แล้วก็มีการสนับสนุนว่าเออมันก็จริงอย่างที่พูดนะ เพราะอย่างที่บอกครับผมว่าคอมเมนต์นี้เนี่ยไม่ได้มีการโทษเฉพาะผู้จัดเท่านั้น แต่เป็นการพูดถึงในมุมของผู้เล่นด้วย ใช่ครับ เราต้องแยกออกเป็นสองมุมด้วยกัน เป็นทั้งมุมของผู้จัดที่บางทีอาจจะไม่มีการโฆษณาเพียงพอหรือเปล่า หรือจะเป็นในฝั่งของผู้เล่นเองที่ทำให้ตายยังไงก็ไม่มีการสนับสนุน ไม่มีการดูแข่ง แต่พอมีการแจกอะไรมาแล้วตัวเองไม่ได้เนี่ยก็มีการมาโวยวายอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งในคอมเมนต์นี้เองนะครับผมก็ได้มี pro player หนึ่งท่านครับที่ปัจจุบันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าฮอตฮิตเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นทางด้านผลงานที่เข้ารอบเพย์ออฟมาได้โดยที่ยังไม่แพ้ใครด้วยซ้ำหรือว่าในฝั่งของสตรีมเมอร์ที่มีคนดูล้นหลามเลยทีเดียว และคนคนนั้นก็คือ What the Jess หรือคุณอั๋นสรกิจผู้เล่น support จากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของเรานั่นเองโดยคอมเมนต์ของคุณอั๋นของเรานะครับก็ได้มีการต่อยอดของคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับโดยได้กล่าวไว้ว่าฮ่าฮ่าฮ่าอย่าเอาความจริงมาพูดสิครับมีแข่งทีไรผมโพสต์ลงเพจตลอดคนดูใน stream ผมก็ดูกันตลอดแฟนผมก็มาโพสต์ไลฟ์แข่งในกลุ่มนี้ก็บ่อยแต่ไม่มีการ reaction อะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นและพออ่านข่าวพวกโพสต์ที่คนมาถามว่าทำไมคนดูแข่งบ้านเราน้อยก็มักจะมีพวกมาเม้นว่าดูทำไมเสียเวลาเอาเวลาไปเล่นดีกว่ากับพวกมีแข่งด้วยเหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลยแค่นี้จริงๆครับอ่านแล้วก็ละเหี่ยใจเดจาวูภาพตอน พี ซี แวบเข้ามาในหัวคนเล่น พี ซี ในประเทศไทยเยอะอันดับต้นๆของประเทศแต่ scene e-sport ตายไม่มีการแข่งใหญ่อย่าว่าแต่การแข่งเล็กเลยครับแข่งรอบชิงไทยคนดูยังหลักร้อยต้นๆสรุปจัดไปก็ไม่คุ้มคนชอบคิดว่ากูแค่เล่นกูแค่เติม skin ก็พอแล้วสนับสนุนแล้วแต่จริงๆแล้วการดูแข่งเนี่ยมันเป็นการสนับสนุนเกมที่ดีที่สุดแล้วและเห็นผลมากที่สุดเคยทำคอนเทนต์เรื่องชวนคนดูแข่งแต่ก็มีคนใน stream อยู่ดีที่ช่วยกันดูอย่างเต็มที่นอกนั้นน่ะเหรอ เราคงเปลี่ยน mindset คนยากซึ่งมันน่าเศร้ามากหวังแค่ว่าคนหน้าใหม่ๆในอนาคตผู้เล่นใหม่ๆจะให้ความสำคัญกับตรงนี้มากขึ้นแทนการมานั่งตัดพ้อวันละสามมื้อว่าเกมตายเกมตายผมจะมีความสุขมากไม่ต้องรอให้คนไทยได้แชมป์โลกหรอกครับถึงค่อยเชียร์ถ้าคนดูน้อยสปอนที่ไหนเขาจะอยากลงทุนใคร จะอยากทำทีมจ่ายเงินเดือน พอไม่มีเงินเดือนแข่ง ใครจะสามารถมา full time กับการแข่งได้ ก็ต้องหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันทั้งนั้น ก็จะมีแต่ casual และพอมีแต่ casual ที่เล่นเฉพาะเวลาว่างๆ เพราะต้องทำงานประจำเลี้ยงชีพ จะเอาความสามารถที่ไหนไปสู้กับคนที่เขาทำเป็นอาชีพ ตื่นมาเล่นทั้งวันล่ะครับ ผมไม่อิจฉาเกม อันนี้ขออนุญาตอ้างอิงนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเป็นคนคอมเมนต์นะ ผมไม่อิจฉาเกม อาร์ โอ วี เลยนะครับ เรื่องเกมหรืออะไรก็ตาม เพราะผมรู้ว่า Riot เขาคาดหวังกับไทยไว้มากแค่ไหน วงเล็บว่าพูดได้แค่นี้ แต่ผลลัพธ์มันน่าน้อยใจจริงๆ แต่ผมกลับอิจฉา อาร์ โอ วี นะ ที่ผู้เล่นของเขาสนับสนุนการแข่งมาก เห็นคนไม่ว่างเล่นก็ดู คนที่มาจาก อาร์ โอ วี ใน stream ผมก็ดูจริงจังกับการหาความรู้มากๆ อิจฉาจริงๆครับ เสียดายที่ในกลุ่มนี้ดันมีแค่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สู้ต่อไปครับ คนที่ดูแข่งตลอด หรือคนที่ว่างก็มาดูแข่งบ้าง ผมขอขอบคุณพวกคุณจากใจจริง พวกคุณคือมนุษย์ศักยภาพที่ไม่ได้รักเกมแต่ปากครับ ซึ่งนี่นะครับผมก็เป็นคอมเมนต์ความคิดเห็นจากนักแข่งโดยตรงนะครับ อย่าง What the Jazz ผู้เล่นจากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดส่วนหลังจากที่เรื่องนี้เป็นประเด็นนะครับ ผมก็นำข่าวนี้นะครับผมไปทำการลงในช่องนะครับ เพื่อที่จะกระจายข่าวสารนะครับ ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ซึ่งผมพูดตรงๆเลยครับผมว่าโพสต์นี้นะครับได้รับความสนใจอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเหล่าคอมเมนต์ต่างๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม หรือว่าจะเป็นยอดแชร์ยอดไลค์เนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้ได้เลยทีเดียวล่ะครับ ดังนั้นนะครับผมจึงหวังว่าปัญหานี้จะเป็นปัญหาที่หลายคนนั้นตระหนักถึงนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไปครับว่าการที่เราดูแข่งนะครับมันเป็นการช่วยเหลือเกมโดยตรงเลยทีเดียว เพราะอะไรนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราดูแข่งนะครับผมยอดตัวเลขเนี่ยมันไม่เคยโกหกอยู่แล้ว เมื่อยอดคนดูเนี่ยถึงในจำนวนที่กำหนดนะครับสปอนเซอร์นะครับเขาจะมองเห็นว่าเกมนี้เนี่ยน่ามาลงทุน เกมนี้เนี่ยน่าสนใจ เขาก็จะมาลงทุนและเมื่อมีการลงทุนนะครับก็ทำให้ตัวเกมนั้นสามารถไปต่อได้ในอนาคตนั่นเองครับ ซึ่งการผลักดันแบบนี้นะครับก็จะคอยทำให้เกมนั้นใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ และแน่นอนครับเมื่อใหญ่โตขึ้นมีการโฆษณามากขึ้น ผู้เล่นก็จะมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งจุดนี้เองนะครับก็จะทำให้เกม League of Legends Wild Rift นั้นสามารถเดินไปต่อได้อย่างมั่นคง และจะกลายเป็นเกม mainstream ที่หลายคนวาดฝันไว้นั่นเองครับ ก็หวังว่าเรื่องนี้นะครับผมจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่หลายคนนั้นตระหนักถึงนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆแค่เล่นอย่างเดียวไม่เพียงพอนะครับแนะนำว่าให้ช่วยกันดูด้วยนะครับผมอย่างน้อยๆนะครับผมทุกคนดูเนี่ยก็จะได้แนวทางการเล่นให้สามารถไปเล่นได้เก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ก็เข้าใจนะครับว่าหลายคนนั้นก็มีเหตุผลนะครับเช่น บางคนอาจจะไม่ว่างดูจริงๆเพราะต้องเพราะอาจจะต้องมีการทำงาน หรือว่ามีติดกิจการงานธุระอะไรแบบนี้นะครับซึ่งหลายคนเองเนี่ยก็ออกมาบอกว่าผมเนี่ยไม่ว่างในการดูแบบสดๆนะครับแต่ยังไงซะผมเองเนี่ยก็มาดูย้อนหลังอยู่ดี ซึ่งอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือทางอ้อมที่ดีมากๆเลยล่ะครับยังไงนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับผมลองพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องนี้ดูนะครับแล้วลองเปิดใจลองดูแข่งสักนิดหนึ่งอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเพื่อนๆเขาจะได้ความมัน และแนวทางการเล่นแชมเปี้ยนต่างๆ ติดไม้ติดมือกลับไป ในการเล่น rank หรือว่าเล่นเกม League of Legends Wild Rift ของทุกท่านทุกคนนะครับยังไงก็ขอฝากทุกท่านรณรงค์ดูแข่ง Wild Rift กันเถอะนะครับอย่าลืมไปดูกันด้วยนะจ๊ะ ยังไงนะครับ ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift ครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew เพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
Giants not a real phobia. I'm beating the odds. Rising to every occasion that's ever defeated the gods. Switch up the mind. Nothing but champions coming. I rolled in on one little squad.
Hold still while I back that. Uh, talk back till I snap back. Uh, this.